ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักทุกท่าน ในวันนี้ซึ่งเป็นวันพุธพระคัมภีร์วันนี้ก็มีใจความที่อยากจะอ่านให้พี่น้องฟังว่า ในการต่อสู้กับบาปท่านยังไม่ได้ต้านทานจนถึงกับต้องหลั่งเลือดเลย ท่านลืมคำเตือนที่พระเจ้าตรัสกับท่าน ในฐานะที่เป็นบุตรแล้วหรือ ลูกเอ๋ยอย่าดูถูกการเฆี่ยนตีสั่งสอนของพระเจ้าอย่าท้อถอยเมื่อพระองค์ทรงตำหนิเจ้าเพราะพระเจ้าทรงเฆี่ยนตีสั่งสอนผู้ที่พระองค์ทรงรัก และทรงเฆี่ยนตีทุกคนที่ทรงรับไว้เป็นบุตร ท่านจงอดทนรับความการเฆี่ยนตีสั่งสอนเถิด ทำให้มองเห็นว่าเอ การเฆี่ยนตีเนี่ยสมัยนี้เขาเลิกกันแล้วทำไมเราก็ต้องมาอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้อยู่ การเฆี่ยนตีซึ่งเป็นวิธีการที่ เคยใช้ได้ดีมาในอดีตทั้งที่โรงเรียนและที่บ้านทำให้คนเป็นคนไปเยอะ แต่ทุกคนนี้ทุกวันนี้เขาบอกห้ามเฆี่ยนห้ามตีจนเลยในโรงเรียนเนี่ยตอนนี้ก็มีอันธพาลเยอะเพราะว่าทำอะไรไม่ได้ แล้วก็การศึกษาก็ต่ำลงก็เพราะไม่มีระเบียบ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราก็คล้ายๆกัน ถ้าเราดำรงชีวิตแบบไร้สติ ไร้วินัยไร้ระเบียบไร้การควบคุมตนเอง มันก็จะไม่บรรลุถึงเป้าหมายที่สำเร็จได้ ดังนั้น พี่น้องครับ พวกเราจะต้องพยายามที่จะ เดินไปด้วยความ มั่นใจ ว่าแม้บางครั้งบางคราวพระเป็นเจ้าจะต้อง เฆี่ยนเราบ้าง ทำให้เรารู้สึกตัวเนี่ย มันเป็นการดีเหลือเกินที่ เราแต่ละคนได้รับการเตือน ถ้าทำผิดแล้วไม่ได้รับการเตือนเนี่ยก็คือจบเห่เลย ยิ่งจะแย่ลงไปเรื่อยๆ ดังนั้นก็ขอให้พวกเราได้เข้าใจว่าถ้าหากว่ามี เหตุอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั่นแหละก็คือการบางทีการเฆี่ยนการสอนการตีของพระเป็นเจ้าที่ช่วยเราให้เป็นคนดีขึ้น เคยมีนักเทศน์คนหนึ่ง ถูกย้ายมาอยู่ในวัดแห่งหนึ่ง ชาวบ้านบอกคนนี้เทศดี ก็เลยมาฟังเทศในอาทิตย์แรก บอกดีมาก อาทิตย์สองมาคุณพ่อก็เทศเรื่องเดิมอีก และอาทิตย์สามมาก็เทศเรื่องเดิมอีกเหมือนกัน ก็เลยทำให้เข้าใจว่าเออ คุณพ่อเนี่ยที่บอกว่าเทศเก่งเนี่ย ทำไม ถึงมาเทศซ้ำแล้วซ้ำเล่า เวลาที่สัตบุรุษมาขอคำอธิบายท่านก็บอกว่าก็เนื่องจากว่าเทศไปแล้วพี่น้องก็ไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นเลย พ่อเลยจำเป็นจะต้องมาเทศเรื่องเดิมอีกเพื่อให้พี่น้องได้มีโอกาสได้ปรับปรุงตนเอง แต่เมื่อไม่ปรับปรุงตนเองก็จะต้องเทศให้พี่น้องได้เข้าใจ นี่เองที่ทำให้ชาวบ้านเลยเริ่มเข้าใจว่าเออคุณพ่อก็เทศดีอยู่แต่พวกเขาไม่ปฏิบัติก็เลยก็เลยมีต้องมีการเทศหลายครั้ง ส่วนในพระวรสารวันนี้ ก็พูดถึงเรื่องของ พระเยซูเจ้าอยู่ท่ามกลางชาวบ้านแล้วก็เขาเขาดูถูกพระองค์น่ะ เขาบอกเขาเอาเรื่องทั้งหมดนี้มาจากไหนปริชญาณที่เขาได้รับมาคืออะไร อะไรคืออัศจรรย์ที่สำเร็จด้วยมือของเขาคนนี้เป็นช่างไม้นี่เห็นไหมฮะ พูดตรงเลย แล้วก็ลูกนางมารีก็ตรงอีกเป็นพี่น้องมีญาติพี่น้องคือยากอบโยเซฟยูดาและซีโมนไม่ใช่หรือ ญาติทางผู้หญิงก็มีพี่สาวน้องสาวของเขาก็อยู่ที่นี่กับเราไม่ใช่หรือ เขาสะดุดใจไม่ยอมรับพระองค์เพราะ เพราะมาจากบ้านของเขา ก็อย่างนี้แหละครับที่พระเยซูเจ้าบอกว่า ปกติแล้ว ประกาศกไม่จะไม่ได้รับการต้อนรับในหมู่บ้านของตน มันก็มี ความจริงจนถึงทุกวันนี้ เคยมีเด็กคนหนึ่ง ที่หนีสงครามไปแล้วก็อยู่ในแอฟริกาแล้วก็ไปอยู่อีกประเทศหนึ่ง เมื่อได้เข้าบรรเนนไปแล้วเขาก็เรียนจนจบแล้วก็บวชเป็นพระสงฆ์แล้วจากนั้นก็ทางพระสังฆราชก็ส่งกลับมาที่หมู่บ้านของเขา โอ้ยชาวบ้านเนี่ยนินทาว่าร้ายต่างๆนานาและไม่ยอมรับ คนคนนี้เลยว่าได้บวชเป็นพระสงฆ์แล้วหาว่าเขาเนี่ยต่ำต้อยพ่อแม่ก็ไม่มีปัญญาจะเลี้ยงเสื้อผ้าก็ใส่ก็ไม่ดูแล้วไม่น่าดูเลยอ่ะดูถูกครอบครัวเขาและพานดูถูกคุณพ่อองค์นี้ด้วย ว่า รับไม่ได้ อันนี้ก็คือความเชื่อน้อย แทนที่เราจะชื่นชมยินดีกับคนที่ คนธรรมดาและได้เป็นนายอำเภอได้เป็นข้าหลวง หรือเป็น นายกรัฐมนตรีหรือเป็นอะไร เรากลับอิจฉาริษยาอันนี้เป็นสิ่งแรกที่พวกเราจะต้องพิจารณาดูตนเองพี่น้อง ว่าทำไม เราเปรียบเทียบกับเขาแล้วเราไม่ได้ดีเท่าเขาเนี่ยก็เลยพานดูถูกเขาไปเลยว่าไอ้นี่ มันไม่ใช่ของแท้หรอกของแท้ต้องเป็นพวกเขาเออพวกนี้ เป็นพวกที่ทำให้พระเยซูเจ้าเองในวันนั้นก็ได้สอนเขาเหมือนกัน ว่าพระองค์ไม่ทำอัศจรรย์เลย แล้วก็ บอกว่าประกาศกย่อมไม่ถูกเหยียดหยามนอกจากถิ่นกำเนิด อันนี้ก็สมน้ำหน้าแล้วล่ะที่ พระองค์เกิดเป็นมนุษย์ เพื่อจะได้เป็นหนึ่งในพวกเขาในหมู่บ้านของเขาในอิสราเอลเนี่ย น่าจะยกมือท่วมหัวแล้วบอกข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระเยซูเจ้า แต่พวกนี้กลับตรงกันข้าม ข้าแต่พระองค์ไอ้คนอย่างนี้เรารับไม่ได้ดูสิแล้วพระบิดาจะทำอะไรกับพวกนี้ล่ะ ขอให้เราได้ยอมรับพระเยซูเจ้าในพระคัมภีร์นะครับเวลาพระองค์สอนให้เงี่ยหูฟังดีๆและจะได้คำสอนของพระองค์ สวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์ท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้งในทุกต้นชั่วโมง